ผ้าคลุมลูกนิมิต เครื่องไฟเครื่องเสียง และสิ่งที่เราดำเนินการต่อไปก็คือพุทธาภิเษกและสวดถอนนะพระไตรปิฎกนะครับ นี่คือสิ่งที่เรา กราบนมัสการท่านอาจารย์ บัตรมาเลย
อยากได้เท่าไหร่มาแบ่งกันบ้างสิ วันนี้อาจารย์รับขัดสนเรื่องเงินทองอยู่
ครับต่อไปเป็นวาระที่ 4เป็นวาระสำคัญเลยนะครับ ขอย้อนไปนิดนึงวาระที่5ครับวาระที่4ผมที่ วาระที่3ขอโทษสับสนไปทั่วเลย เรื่องเลขาแจ้งที่ประชุมทราบเนี่ย ที่ว่าเราทำงานอะไรกันแล้วบ้างเนี่ยมี ท่านใดจะสงสัยหรือสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ มีไหมครับ เพราะว่าตรงนี้ผมจะอธิบาย ที่ผมแจ้งไปเป็นเรื่องของ โดยสังเขปว่าเราทำอะไรไปบ้างเพราะจะไม่ลงรายละเอียด ถ้าลงรายละเอียดมันจะนานแล้วมันก็จะลึกผมก็กล่าวว่า หลายๆท่านจะ ไม่เข้าใจตรงไหนก็ ยกมือสอบถามได้นะครับไม่ต้องเกรงใจเพราะว่า สอบถามได้เลยถ้าไม่เข้าใจนะครับ แต่ถ้าเข้าใจแล้วผมจะผ่านไปเป็นวาระที่4เลย นะครับก็คือประธานคณะดำเนินงานฝ่ายต่างๆนะครับแนะนำตัว ชี้แจงขอบเขตการทำงาน สมาชิก และเปิดรับ สมาชิก ครับในวันที่4นี้ ผมจะอนุญาตเรียนเชิญเป็นทีละท่าน นะครับทีละท่านแล้วผมก็จะให้ประธานแต่ละท่านแต่ละฝ่ายเป็นคน พูดแนะนำตัวเองนะครับ ท่านแรก ขอเรียนเชิญคุณจารุวรรณหงคำนะครับประธานคณะทำงานฝ่าย กองบุญกองการกุศลเรียนเชิญครับ
ค่ะก็ สวัสดีทุกท่านนะคะนมัสการพระอาจารย์นะคะ กองบุญที่จัดเรียงระดับไว้นะคะ ก็บางอย่างสิ่งก็ จะ นั่งคิดเราเองนะคะขออนุญาตนั่งคิดเราเองนะใครอยู่กลุ่มไหน แต่จะตั้งหัวหน้ากลุ่มไว้แต่ละโซนแล้วก็ท่านไปหาสมาชิกเข้าเองนะคะ อย่างฝ่ายจัดหาดอกไม้ธูปเทียนนี่ก็จะเป็นชูจิตกับคุณยุพดีนะคะ เป็นคนดูแลตรงนี้นะคะดอกไม้ธูปเทียนขาดเกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะขาด แล้วก็ท่านก็ไปหาสมาชิกช่วยนะคะ แล้วก็โพเงินโพทองน้ำมันตะเกียงกระถางธูปนะคะ ก็จะสร้างคุณสมบัติ วรสมภพคุณกัญญาสวนแก้วและครูคงศักดิ์ สิ่งที่เรานึกได้แค่นี้นะคะ โอเคไหมคะคุณก็หากันเอาเอง ฝ่ายโพเงินโพทองน้ำมันตะเกียงกระถางธูป ชุดนี้จะมี10 คนกาละ4 คน2 ชุด คุณไปหาเอาเองนะคะพอดีเรานั่งนึกแค่ได้แค่นี้แต่ในส่วนเรา ทีมงานต้องหาเอาเองนะคะ แล้วก็โฉนดที่ดินนะคะ 2.8 คน กาละ4นะคะ2 ชุดนะคะอันนี้สร้างให้สิริพรจันเจิดนะคะแล้วก็แพรสวนแก้วแล้วก็น้องหยีอยู่ ลูกนี่เป็นเมียเนาะ ที่เราวันนั้นที่เราถาม เราโอเคกันอยู่นะคะเพราะโฉนดที่ดินเนี่ยมันต้องเขียนเป็นด้วยลายมือสวยจะเขียนเป็นแล้วก็ไปหาทีมงานนะคะ อันนี้ก็จะมี 2.8 คนกาละ4 คน2 ชุดนะคะ อาจจะวนเวียนอยู่ในนั้นแหละค่ะ นะคะ ก็ไปถ้างวดหน้าเนี่ยถ้ามีอยากจะลงรายไปแล้วต่อไปก็งวดหน้าให้ทุกคน เอารายชื่อมาเสนอนะคะ แล้วตอนนี้ต้องมีแบบเป็นทางการแล้วเราจะรู้ว่า ในแต่ละชุดที่หามาเนี่ยอยู่กับเราได้ไหม10 วันอ่ะ10 วันที่ทำงานจริงๆนะคะผักกะกันประกาศตรงนี้นะคะ แต่ถ้าคนที่แบบมาเป็นชั่วครั้งชั่วคราวเนี่ยเราก็ มาช่วยได้แต่ตอนนี้คือที่พูด